มาครับมาครับมาครับวันนี้ผมอยู่ที่พะเยานะครับเนาะแวะมาแอวหาเบียร์บ้านทุ่งนะครับเนาะบ้านปอเท่าเบียร์บ้านทุ่งครับผมบ้านกวนนี่ครับจื่อเนาะสหายคาเสร็จเป็นหนึ่งครับออกพรรษาเรียบร้อย
ครับผม
ครูอืม
อันนี้เป็นกองเชียร์เจ้า
กองเชียร์มากันเต็มเลยวันนี้เด็กๆนะครับเนาะ
เย่เย่เย่
เบียร์บ้านทุ่งบอกว่า ลงไปนี่คือได้แน่นอนครับนะปลาดุกล้วนๆเนาะ
รอคำกะ
ลองกำลองกำเนาะปลามันกินคนกินเนาะหรือเสิร์ฟครับผม
เสียจื่อหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้พอ
เสียจีวะเนาะ เอาคนกินก่อนปลาได้ไม่ต้องว่ากันเถอะ
อ้าย
รอปลากินเนาะถ้ามากินกัดแรงนี่ใกล้นี่วะครับเนาะเดี๋ยวไปซื้อเอาไหมครับ <laughs> นึกว่าได้ปลานะครับมาใจบุ้งเนาะปลามาหมดรู้นะครับเดี๋ยวพักบุ้งมาก่อนแกงป่อแกงแกงผักบุ้งใส่ปลา
เดี๋ยวไอโยจัดการเองเนาะ
อืม
ดูไปบุละ
เปลี่ยนคนจอมห้องครับเนาะมาจนนะเซียนโยครับผมหน้าโยครับผมวันนี้เป็นหน้าโยครับหนึ่งตัวหากินหมานั่นละเนอะครับเป็นเซียนเบียร์เป็นคนออกนะ
เซียนโยกับเซียนเบียร์เนาะนี่เนาะ
ครับผม
มาละได้แหมตัวละเจ้า
เอาขึ้นได้เอาขึ้นได้นัก
โอ้ยตัวใหญ่แกเข้าใจเข้าใจ
เบียร์
ว้าวนี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
โอ้ช่วยด้วย
ป๋าห้ามลุดนะแต่คนตกได้
โอ้แลกมาด้วยผลงานอันสุดยอดครับผมดูนี่ครับผมดูปอกคอหัวคาครับผมปอกคอหัวคาครับเอ้าอืมตรือใส่แตะปิ้งเอาดีกว่านะ
ครับผม
ซุ่มซุ่มหุ่นเนอะเอาตัวใหญ่ครับระวังซุกกับฝนอันได้จากมาก่อนหุ่นเนอะอันนี้ซุปนอครับผมซุปหน่อไม้เนาะแม่เท่าเบียร์บรรทุงปัญญามาซูครับโอ้ล้ำเอาผมจิ้มมาละเนาะหอมมากละตัวใหญ่ๆอย่างอีเนาะยางหมอกน้ำย่อยเนาะลาบหลนจัดหม้อนะครับนี่นะแต่ว่าวันนี้ลูกๆมาตัวเนาะครับเนาะอุ่นว่าอุ่นไว้ครับผมเนาะปิ้งกินไม่ได้ก็พอแล้วครับเดี๋ยวรอบหน้ามาแก้ตัวใหม่นี่นะถ้าไม่ได้เสียอัดมันจ่วยปิ้งนะครับเนาะบ่สุกก็นี่นะครับเนาะ <laughs> ได้มักเนาะป๋าจำพริกลาบนี่แหละครับว่าจะเอามาลาบนะครับมันขำไม่เห็นละเอาลูกมาตัวมันยุงหน่อยพริกลาบไม่อย่างมากินแรงสองร้อยห้าสิบกรัมแปดสิบบาทการจะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบนะครับสนใจสั่งซื้อทักแชทหาเพจเอาอย่างมากินแรงได้เลยมาจานกินกันคำนี้แล้วครับอุ้ยห่อนห่อนห่อนจำพริกลาบแล้วครับอืมลาบในปากเนาะทำได้เสียอัดตึงสุกครับนี่นะเอาจำเลยครับคลุกพริกลาบไปแล้วครับโดมันมีเป่านะครับของแต่ขอแหงกรึ๊ดโดอุ้ยห่อนกินกันห่อนๆนี้นะครับหนังกรอบๆนะครับเนาะจำพริกลาบเบียครับเอาเพราะว่าพริกลาบผมปรุงรสครบจบมาให้แล้วนะเอาไปย่างลาบปลาดุกหล่นนี่จัดคืออืมยอดยอดแจกใหญ่ก่อนวันนี้นะคำละเนี่ยไปให้ลูกๆกินบ้านด้วยนะครับเนาะส่วนเขาขออนุญาตเจ้าดีครับเดี๋ยวรอบหน้าบลาบกับซ่าแน่นอนครับบรรยากาศคือเกินบ้านบ้านไหนครับบ้านกวนนะครับเนาะอำเภอภูกำยาวจังหวัดพะเยานะครับเนาะบรรยากาศดีเกิน